เราอยากทำพวงหรีดที่มีวัสดุที่รักโลก ยังไม่มีผู้ประกอบการท่านใดที่ทำพวงหรีดในรูปแบบนี้ feedback ที่ได้จากลูกค้าคือแปลกจังใหม่ คือมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ในตลาดยังไม่เคยมี สวัสดีค่ะ พี่เมย์นะคะทำธุรกิจพวงหรีดไข่ค่ะ เราอยากทำพวงหรีดที่มีวัสดุที่รักโลก ยังไม่มีผู้ประกอบการท่านใดที่ทำพวงหรีดในรูปแบบนี้ จากประสบการณ์ที่เราไปงานศพนะคะ เราจะเห็นได้ว่างานศพไหนที่แขกเยอะๆเนี่ยค่ะ พวงหรีดก็จะเยอะตามไปด้วย ซึ่งพอจบงานปุ๊บเนี่ยพวงหรีดเหล่านี้ก็นำไปทิ้ง ไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรต่อ ก็เลยคุยกับน้องว่าเราน่าจะทำพวงหรีดที่สามารถเอาไปส่งต่อที่มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นต่อได้ ความหลากหลายยังมีไม่มาก เล็กอย่างหนึ่งมันเป็นธุรกิจที่คู่แข่งในตลาดยังมีไม่ค่อยเยอะ เพราะว่าส่วนใหญ่นึกถึงแต่ดอกไม้ แล้วอีกอย่างเนี่ยเทรนด์การรักโลกก็เริ่มมา เราก็เลยมองว่า พวงหรีดนี่แหละมันตอบโจทย์ทั้งสองอย่างนี้เลย ตัว Product เนี่ยเป็น Product ที่รักโลก เพราะว่าตัวกล่องเองเนี่ยเป็นกล่องกระดาษลูกฟูกที่สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ แล้วก็ไข่เนี่ยพอเวลาจบงานปุ๊บเนี่ยทางเจ้าของงานก็สามารถนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมงานหรือเป็นไปบริจาคเพื่อเป็นการทำบุญต่อยอดได้อีกด้วย พวงหรีดของเราอะค่ะหลังจากใช้เสร็จแล้วเนี่ยมันสามารถแยกออกมาเป็นส่วนๆได้แล้วสามารถส่งต่อจะเป็นแพ็กเกจเป็นกล่องอย่างนี้เลย เราไม่จำเป็นต้องแกะทีละลูก ลูกค้าบางท่านเนี่ยจะ concern ในเรื่องของการขนส่งกลัวแตก คือไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมติเป็นไข่เบอร์3เนี่ยมันสามารถใส่ยังไงก็ไม่แตก เพราะว่าตัวแพ็กเกจครอบคลุมขนาดของไข่ feedback ที่ได้จากลูกค้าคือแปลกจังใหม่ คือมันเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่ในตลาดยังไม่เคยมี กลุ่มเป้าหมายเราอะค่ะจะมีอยู่ 2 กลุ่ม B2B แล้วก็ B2C เราจะมีลูกค้าปกติอะค่ะที่สั่งพวงหรีดแล้วก็ให้เราไปส่งให้ที่วัดเลยตามงาน แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่เป็นร้านดอกไม้กับร้านขายไข่ไก่ ซึ่งอันเนี้ยเราจะขายเป็นกล่อง แล้วก็ให้ทางร้านเนี่ยเป็นคนใส่ไข่แล้วก็ตกแต่งดอกไม้เองเราเริ่มจากการสื่อสารทางการตลาดออกไปก่อน แต่ว่าเป็นในแง่ของการทำแบบ marketing ออนไลน์ อันนี้คืออยากได้รับการสนับสนุนจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเองด้วย เวลาเราพูดถึงพวงหรีดไข่ เขาก็จะนึกว่าพวงหรีดที่ทำมาจากไข่ คือหมายถึงวัสดุที่ทำมาจากไข่ เขาก็จะนึกภาพไม่ออก เราพยายามที่จะแบบออกสื่อออนไลน์ ประชาสัมพันธ์ตามช่องทางต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็จะมี Facebook สื่อต่างๆ ช่วยสนับสนุนนะคะต้องบอกว่าเราเพิ่งเริ่ม launch ไปเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้เอง คลิปน่ารักน่ารักแค่แบบถ่ายกล่องวนๆไปให้เห็นว่าพวงหรีดไข่รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง เรามี plan นะคะว่าเราอยากขยายตลาดไปยังกลุ่มที่เป็น corporate เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย corporate เนี่ยก็ให้ความสำคัญในเรื่องของ ESG แล้วอีกอย่างองค์กรใหญ่ๆเขาก็จะมีการส่งพวงหรีดให้กับญาติของพนักงาน เรารู้สึกว่ามันเป็นช่องทางที่เป็นโอกาสที่เราจะเข้าไปในส่วนนี้ได้ เราอยากส่งเสริมเกษตรกร ผู้เลี้ยงไก่ที่มีไข่ไก่ เราอยากเอาตัว Product เราเนี่ยไปเป็น value added ให้กับเกษตรกรกลุ่มนี้ สามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ นอกจากขายไข่ไก่อย่างเดียว ยังสามารถเอาพวงหรีดเราไป add on ได้ด้วย หลักๆเลยนะคะ เราก็จะได้ความรู้อย่างเช่นหัวข้อของ Entrepreneur 101 เนี่ยค่ะ เราก็จะได้รู้ว่าแบบผู้ประกอบการควรจะต้องมีอะไรบ้าง แล้วเขาก็จะมีเหมือนเทคนิคแนะนำว่ามีแอปพลิเคชันอะไรที่น่าสนใจนะ ก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้จริง รวมถึงเทคนิคการถ่ายคลิปที่ทางคุณพ่อมด TikTok สอนเนี่ยค่ะ ก็แบบ Amazing กันนะ เราไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีเทคนิคเหล่านี้เกิดขึ้น ในอนาคตเชื่อว่าได้เอาไปใช้แน่นอนค่ะ Product เราเป็น Product พวงหรีดเราก็คือไม่สะดวกที่จะไปถ่ายตามงาน แต่ว่าในอนาคตเนี่ยเราอาจจะมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกไปในรูปแบบอื่นๆ ซึ่งสามารถนำมาประชาสัมพันธ์ทางการตลาด โดยการถ่ายคลิปหรือว่าทำคอนเทนต์เพิ่มเติมได้ ถ้าเกิดสมมติว่าเราขยายธุรกิจนะคะ แล้วก็เข้าถึงกลุ่มเกษตรกรเราคงจะเข้าไปช่วยสอนเขา แล้วก็ทำตัวอย่างให้เขาดู ต้องขอบคุณ diprom มากเลยนะคะ ที่มีโครงการ New Creator Commerce ขึ้นมาเพื่อสนับสนุนผู้ประกอบการนะคะ เชื่อว่าผู้ประกอบการหลายท่านได้ความรู้เช่นเดียวกับทางเมย์แล้วก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ แล้วก็พัฒนาธุรกิจของตัวเองต่อไปสำหรับลูกค้าที่มองหาพวงหรีดรักโลกให้นึกถึงเรา เป็นพวงหรีดทางเลือกพวงหรีดไข่นะคะ เจ้าแรกและเจ้าเดียว